กลับเข้ามาช่วงที่ สอง ของ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราอยู่กับธุรกิจสายการบินนะคะ แล้วเขาก็มีสนามบินด้วย เมื่อสักครู่เราฟังไปแล้วนะคะสำหรับผู้บริหารของ BA นะคะ ในเบรกนี้ลองมาฟังมุมมองของนักวิเคราะห์ แล้วก็นักลงทุนหุ้นคุณค่ากันบ้างนะคะ เช่นเคยค่ะอยู่กับเรานะคะ ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะ นักลงทุนหุ้นคุณค่า แล้วก็ดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุลนะคะ นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ะ เช่นเคยนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่ดรวิศิษฐ์นะคะ มองยังไงคะสำหรับการบินกรุงเทพหรือ BA เนี่ยค่ะ Business Model ของเขา
ครับ ครับบริษัทเอานี้ผมขออนุญาตมองภาพใหญ่ก่อนนะครับก็คือภาพใหญ่นี่ก็คือต้องมองเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เรื่องของตัวชนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
การท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น megatrend นะครับของทาง
ค่ะ
ในประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับรวมทั้งเรื่องชนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับทำให้ทุกคนอยากมีท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับจึงทำให้สายการบินประเภท low cost airline เนี่ยนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จำนวนที่ของ low cost airline เนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับ
อือฮึ
ตัว ตัว BA เนี่ยถ้าดูจากรายได้เขาเนี่ยนะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการบินไปที่เกาะสมุยนะครับซึ่งก็คือเขาก็มีสนามบินของเขาเองนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากการที่ว่าบินภายในประเทศนะครับแล้วก็
อืม
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากอินโดไชน่านะครับก็คือบินระหว่างในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะสังเกตนะครับว่าก็คือว่าเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากการที่ว่าเขามีสนามบินที่เกาะสมุยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าดูจาก demographic นะครับ demographic หมายถึงว่าประชากรศาสตร์ของเขาเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ ผู้โดยสารของ BA เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปนะครับ
อืม
อ่านะครับอันนี้คือนักท่องเที่ยวชาวยุโรปอาจจะมาบินมาที่กรุงเทพก่อนแล้วก็บินไปที่เกาะสมุยหรืออะไรเงี้ยนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
จะเห็นนะครับว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับแสดงว่าก็คือเขามีโอกาสที่จะ
ค่ะ
capture นะครับที่จะเติบโตตรงนี้นะครับจะสังเกตนะครับว่า ถ้าวิเคราะห์ BA เนี่ยต้องมอง megatrend เรื่องการท่องเที่ยวการเติบโตของชนชั้นกลางนะครับนะครับแล้วก็นะครับสิ่งที่สำคัญคือเวลาวิเคราะห์หุ้น
อือฮึ
BA เนี่ยจะต้องดูสี่ factor ใหญ่ๆนะครับ factor แรกเนี่ยคือจำนวนผู้โดยสารนะครับ
ค่ะ
จำนวนผู้โดยสารเนี่ยนะครับ ซึ่งจะผูกเอ่อซึ่งจะลิงก์ไปกับจะจะล้อไปกับเรื่องเกี่ยวกับว่าการมี route ใหม่ๆนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยก็น่าจะมีเส้นทางการบินใหม่ๆนะครับอาทิเช่นไปที่พม่านะครับไปเนปิดอร์นะครับก็คือเอ่อเป็นหกเที่ยวต่อสัปดาห์หรืออาจจะไปดานังนะครับและอาจจะไปเสียมเรียบนะครับเข้าใจว่าบริษัทกำลังเปิดเส้นทางไปเฉิงตูนะครับ
อือฮึ ใช่ค่ะ
ไปฉงชิ่งอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็เป็นแหล่งเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเป็นสถานที่ การเจริญของทางทางจีนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะจับนักท่องเที่ยวชาวจีนเพิ่มขึ้นนะครับสังเกตนะครับว่าตัวนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาเนี่ยมีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยนะครับการวิเคราะห์นะครับของทางหุ้น BA เนี่ยหนึ่งต้องดูจำนวนผู้โดยสารนะครับซึ่งจะล้อไปกับทางเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางบินใหม่ๆนะครับ
ค่ะ เส้นทางบินใหม่
ในทางเทคนิคนะครับก็คือว่าการวิเคราะห์เนี่ย ถ้าวิเคราะห์หุ้นสายการบินเนี่ยจะมีจะมีเอ่อเขาเรียกว่าปัจจัยหนึ่งเขาเรียกว่า available seat kilometer หรือเอ
อือฮึ
เอส เค นะครับอันนี้คืออะไรครับก็คือเป็นระยะทางคูณด้วยจำนวนไฟล์นะครับระยะทางที่เส้นทางเขาบินอยู่นะครับนะครับระยะทางก็คือหมายถึงว่าคือระยะทางที่
คือ ค่ะ
สายการบิน BA เนี่ยนะครับบินว่ามีจำนวนระยะทางเท่าไหร่นะครับคูณด้วยจำนวน active flight นะครับ
อือฮึ
ถึงเป็นตัวเลขนี้ออกมานะครับก็คือว่าเวลาเขาเปรียบเทียบเนี่ยนะครับเขาจะเปรียบเทียบเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ๊ะสายการบินนี้มีเอ
ค่ะ
เอส เค เท่าไหร่นะครับสังเกตไหมครับว่าเวลา
อา
นักลงทุนต่างประเทศเวลามองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบริษัทมีรายได้เท่านี้แต่เขาถามว่า เอ เอส เค เท่าไหร่ก็คือจำนวนกิโลเมตรที่จำนวนกิโลเมตรทั้งหมดนะครับที่
อะฮะ
BA บินทั้งปีนะครับคูณด้วยจำนวน
อือฮึ
Active Flight นะครับ
มันมันมันสะท้อนอะไรบ้างคะ
สะท้อนถึงว่าความสามารถในการทำรายได้ใช่ไหมครับเพราะว่าคือถ้าเกิดสมมุติเขามี
ค่ะ
Active Flight มากนะครับ Active Flight นะครับแล้วก็
อือฮึ
รวมทั้งที่ว่าสามารถบินระยะไกลๆได้ก็หมายถึงว่าเขาสามารถที่จะชาร์จ ราคาค่าโดยสารได้นะครับ
Margin จะเยอะขึ้น
รายได้เพิ่มขึ้นก่อนดีกว่า
รายได้เพิ่มขึ้น
เดี๋ยวมาที่ต้องดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เขาดูรายได้ก่อนนะครับก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
เอ เอส เค นะครับก็เปรียบเทียบ
อือฮึ
เอ เอส เค ว่าบริษัทนี้มี เอ เอส เค เท่าไหร่นะครับอย่างของ BA เนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก หกพันสี่ร้อย ล้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีโอกาสที่ขยับเป็นประมาณสัก เจ็ดพัน แปดพัน ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะสามารถเปิดเส้นทางใหม่ๆได้นะครับ
ค่ะ
สังเกตนะครับว่าถ้านักวิเคราะห์ที่ดูสายการบินเนี่ยนะครับ ไม่สามารถดูเฉพาะ revenue อย่างเดียวเขาจะถามว่า เอ เอส เค เท่าไหร่ก็คือจำนวน
อืม
กิโลเมตรคูณด้วย
ค่ะ
Active Flight นะครับ
มันมี benchmark ไหมคะว่าเอ๊ะหกพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยมันมากมันน้อยแค่ไหน
คือเขาจะดูความสามารถในการจากนั้นเนี่ยเขาดู step ต่อไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวเลขที่เป็นเอ่อเป็นการเปรียบเทียบกับ region ก่อนนะครับ region นะครับถัดมาเนี่ยเขาต้องดูอะไรต่อนะครับเขาจะเรียกตัวเลขตัวหนึ่งว่า
ค่ะ
load factor
อื ม
load factor นี่คืออะไรครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับอนุญาตใช้นะครับเป็น revenue นะครับ passenger kilometer ก็คือว่าหนึ่งกิโลเมตรนะครับเอ่อจะสามารถ generate revenue จาก customer หนึ่งคนได้เท่าไหร่นะครับสังเกตไหมครับว่ามีการเปรียบเทียบแบบนี้นะครับซึ่งพวกนี้นะครับตัว
อืม อือฮึ
เอ เอส เค คูณ load factor ก็เป็นรายได้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าเรื่องการบินเนี่ยนะครับเวลาเปรียบเทียบสายการบินเนี่ยเขาต้องดูประสิทธิภาพตรงนี้นะครับว่ามีความสามารถในการ generate เอ เอส เค เท่าไหร่
ค่ะ
ความสามารถในการ generate load factor เท่าไหร่นะครับอันนั้นนะครับ
อื ม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสองปัจจัยละที่ต้องในการวิเคราะห์หุ้น BA นะครับ
อือฮึ
ถัดมาเนี่ยเรื่องค่าโดยสารเนี่ยสังเกตไหมครับว่าค่าโดยสารของเขาเนี่ยก็คืออยู่ระหว่าง สามพันสี่ร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็จะถูกสะท้อนเข้าไปใน revenue นะครับก็คือ
ค่ะ
จะถูกสะท้อนเข้าไปในตัวเลข เอ เอส เค กับ load factor นะครับเมื่อกี้ที่คุณเนานะครับถามเรื่องเกี่ยวกับ margin นะครับ margin เนี่ยคือบังเอิญเนี่ย Margin ตัวต้นทุนที่สำคัญที่สุดของทางสายการบินคือเชื้อเพลิง
อือหือ
อ่านะครับจะสังเกตนะครับว่าตัว Margin เนี่ยนะครับตัวเชื้อเพลิงเนี่ยต้องยอมรับว่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมันค่อนข้างที่จะผันผวน
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแล้วบางไตรมาสบริษัทก็จะมีทั้งป้องกันความเสี่ยงหรือเรียกว่า hedge นะครับนะครับบางไตรมาสก็อาจจะ
ค่ะ
hedge น้อยลงนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยบริษัทก็จะมาสัก hedge สักครึ่งหนึ่งนะครับหรือ
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เขาไม่สามารถที่จะนำต้นทุนตรงเนี้ยไปผันแปรกับค่าโดยสารได้เหรอคะ
คือมันจะมี lag time อันที่หนึ่งนะครับมี lag time นะครับอันที่สองเนี่ยปกติสายการบินเนี่ยเขาก็ไม่อยาก bet ทางใดทางหนึ่งใช่ไหมครับก็คือสมมติถ้า
ค่ะ
hedge เอ่อถ้าเกิดป้องกันความเสี่ยงเสร็จปรากฏว่าราคาน้ำมันลงนะครับอ่าตรงนั้นทำให้เขาต้องซื้อราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นใช่ไหมครับอ่านะครับฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องการ
อ๋อ
hedging เนี่ยมันมีมันมีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วคือถ้าอ่าน
ค่ะ
direction ไม่ถูกนะครับอ่าน direction ไม่ถูกก็จะ
อือฮึ
hedge ผิดทางนะครับสมมุตินะครับถ้าเกิดเราคิดว่าราคาน้ำมันขาขึ้นแล้วบริษัทป้องกันความเสี่ยงนะครับก็ทำให้บริษัทได้น้ำมันถูกลงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่เกิดสมมติในทางกลับกันนะครับถ้าราคาน้ำมันลงแล้วบริษัทไป
ค่ะ
hedge แล้วก็ไม่สามารถที่จะซื้อในตลาด spot ที่มีราคาน้ำมันถูกได้
ค่ะ พูดง่ายๆคือต้นทุนตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะส่งผ่านไปถึงราคา
ใช่ครับ
ค่าตั๋วได้เขาต้องบริหารจัดการต้นทุนตรงนี้ของเขาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับใช่ครับนั่นคือผมว่าทำไมว่าตัวตัวเอ่อมา net profit margin ของ BA ที่ผ่านมาเนี่ยแกว่งระหว่าง
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ถึง
อืม
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับค่อนข้างแกว่งเลยนะ
ค่ะ ซึ่งเป็นระดับที่ดีหรือไม่ดีคะ
ที่ คือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ดีอยู่แล้วนะครับแต่
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือต้องยอมรับว่าอาจจะบางไปนิดนึงนะครับจะสังเกตไหมครับว่า
อ่า
bottom line เขาเนี่ยแกว่งตามเรื่องต้นทุน
ค่ะ
ที่บริหารด้วยนะครับ
มันสะท้อนอะไรคะคุณวิสิทธิ์
สะท้อนถึงว่าคือราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับ
เขาบริหารจัดการตรงนี้ได้ไม่ค่อย
เอาไหมครับคืออย่างนี้ก็ว่าเป็นของทุกสายการบินเลยนะครับทุกสายการบิน
ค่ะ ทุกคนต้องเจอต้องเจอปัจจัยเดียวกันหมดแบบนี้อือฮึ
ต้องเจอ ปัจจัยเดียวกันนะครับถ้าอยู่ในอุตสาหกรรม airline
ค่ะ
นะครับผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าสายการบินระดับโลกนะครับก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่ใช่เพราะ
ค่ะ
BA นะครับแต่ BA อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเขาสามารถบริหารเรียกว่าเป็นรายได้สูงและดีแล้วนะครับรายได้แต่ว่าต้นทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่าเป็น
อืม อืม
เรียกว่าเป็น nature ของ industry ดีกว่านะครับ nature ของ
อือฮึ
industry นะครับว่าว่าแบบอุตสาหกรรมนั้นต้องเจอแบบความผันผวนของราคาน้ำมันแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นสังเกตไหมครับนี่คือ สามสี่ factor ที่เวลาวิเคราะห์หุ้น BA เนี่ยจะต้องมองถึง สามสี่ factor นี้ครับ
อืมค่ะนี่ที่เป็นเป็นวิเคราะห์ในเชิงของภาพรวมของอุตสาหกรรมสายการบินนะคะแต่เผอิญว่าเขามีทั้งการบินสายการบินแล้วก็สนามบินใช่ไหมคะมีสองอย่างแล้วก็ยังให้บริการก็คือเรื่องอาหารด้วยนะคะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อทีนี้เรียนถามอาจารย์นิเวศน์นิด
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับครับ
ครับครับ
นึงค่ะอาจารย์คะฟังจากที่ดรวิศิษฐ์พูดแล้วเนี่ยเหมือนธุรกิจการบินเนี่ยลงทุนแล้วต้องรู้อะไรเยอะมากเลยนะคะ
ครับครับ
อาจารย์มองโมเดลของอุตสาหกรรมนี้ยังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆไม่รู้ก็ต้องก็ต้องยอมรับนะฮะว่า
ใช่ค่ะ
ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ยาก
อือฮึ
เป็นธุรกิจที่เอ่อพูดง่ายๆว่าเขาบอกนะครับบอกว่าเป็นธุรกิจที่ เติบโตเร็วมากเยอะมากเป็น megatrend ชัดเจน
ค่ะค่ะ
คือตั้งแต่มีการบินของโลกขึ้นมาเนี่ยพี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยนะสร้างเครื่องบินขึ้นมาเนี่ย โตเติบตลอดทุกปี นะสม่ำเสมอโตโตเร็วมากนะ
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งล่าสุดตอนนี้ต้องถือว่ายิ่งเติบโตเร็วขึ้นไปอีกเหตุผลใหญ่ก็คือเมืองจีนเนี่ยแหละ
อืม
นะเพราะว่า เมืองจีนเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้คนจะออกมาท่องเที่ยวอะไรต่างๆไม่ค่อยได้นะไม่ค่อยสะดวก
ค่ะ
นะ แล้วก็เงินอาจจะไม่ค่อยพอด้วยนะยังไม่ได้รวยพอ แต่ตัวหลังเนี่ยเมืองจีนก็นโยบายก็คือมันก็เปิด นะให้ออกได้สะดวกนะไปเที่ยวได้เต็มที่แล้วก็เงินก็มีด้วยเพราะว่าเขารวยขึ้นมาเร็วมาก
อือฮึ
ทีนี้พอไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนเราเนี่ยทุกคนอยากเที่ยวมันอยู่ในยีนมนุษย์นะฮะอยากเที่ยวหมด
อือฮึ
เมื่อเขามีปัญญาเขาจะเที่ยวนะไปเที่ยวด้วยด้วยเครื่องบินคือข้ามวัฒนธรรมอะไรต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
นี่ก็เลยทำให้ ช่วงเร็วๆเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาการบินโตเร็วมากโดยเฉพาะเอเชียและย่านนี้นะเพราะมีเมืองจีนเข้ามาเกี่ยว
ค่ะ
นี่ยังไม่รวมถึงว่าอีกหน่อยอินเดียอาจจะเริ่มมากขึ้นนะแต่อินเดียเขายังผมคิดว่าเขายังจนกว่านะยังยังยังไม่ไม่โตเร็วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพูดถึง megatrend เรื่องการบินเนี่ยดีมาก โตเร็วนะ
คือภาพใหญ่เขาดี
ภาพใหญ่ดี
ภาพใหญ่นี้โตโตเร็ว
ภาพใหญ่โตเร็ว แต่ประเด็นก็คือว่า megatrend จริงโตเร็วจริง แต่ว่าหาผู้ชนะยาก
เพราะอะไรคะอาจารย์
อ่าเดี๋ยวก่อนจะไปผู้ผู้ชนะยากเนี่ย ก็คือว่า คือธุรกิจตรงนี้มันแข่งขันกันแบบ
อืม
หนักมากนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเครื่องบินมันบินได้
ค่ะ อือฮึ
จะมาทุกคนพร้อมจะเข้ามาแข่งในตลาดที่กำลังร้อนแรง
อือฮึ
ถ้าเมืองไทยตัวเนี้ยร้อนแรงใช่ไหมก็ มีคนเพียบเพิ่มเที่ยวสายการบินกันใหญ่เลยนะเมืองจีนก็มาเปิดเร็วๆนี้ เวียดเจ็ตเวียดเจ็ตของเวียดนามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กำลังบอกว่าจะซื้อเครื่องบินมาลุกเป็นหลายสิบลำอะไรเงี้ยใช้เงินเป็นแสนล้าน แล้วก็จะมาเปิดในเมืองไทยด้วยหมายความว่าบินในเมืองไทยนะไม่ได้เกี่ยวกับเวียดนามนะโอเคกับเวียดนามก็มีแต่ว่าจะบินในเมืองไทยด้วยแล้วก็เอเชียอะไรต่างๆ
อืม
คือเวลานี้ทุกคนก็อยากมาเมืองไทยเพราะว่าการท่องเที่ยวดีมากทางทางการบินนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็แข่ง
ค่ะ
พอแข่งหนักๆก็แย่งกัน ราคาก็ตกมันก็ไม่ได้กำไร
อือฮึ
นะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยคนอาจจะเข้ามาไม่ทันหรอกเพราะมันบุ๊บขึ้นมาเนี่ยกว่าจะ ได้เครื่องบินกว่าจะอะไรกว่าจะเพิ่มใช้เวลาใช้เวลา
อือฮึสักกี่กี่ปีฮะอาจารย์กว่ากว่าที่จะเปิดให้รายใหม่เข้ามาได้
ไม่ไม่ทุกวันนี้รายใหม่เข้าได้ทุกทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่เขาไม่มี
ค่ะ
capacity ที่จะเข้า
อืม
ใช่ไหมอย่างเวียดเจ็ตก็บอกเขาเพิ่งสั่งซื้อเครื่องบิน
ค่ะ
อาจจะอีกปีนึงก็จะเริ่มบินได้อะไรได้แต่ว่าคนที่มีอยู่สามารถจะ shift เครื่องบินมาได้โอเคแต่ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ขาดหน่อย คือยังหาเครื่องบินมาบินไม่ไม่ไม่เพียงพอ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากของของการบินในประเทศไทยนะครับที่มีกำไรเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้จริงๆก็ไม่ดีไม่กำไรไม่ดีหรอก
ใช่ค่ะ
การบินเนี่ยนะแล้วก็จริงๆในระดับโลกเองเนี่ยนะ ธุรกิจการบินเนี่ย ไม่เคยดีนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งปีนี้ปีที่ก่อนหน้านี้ ก็อาจจะยังไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะ
อือหือ
แต่ว่าพูดถึงประวัติศาสตร์ ห้าหกสิบปีเจ็ดสิบปี แทบจะไม่เคยดี
อือหือ
นะฮะ ก็วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไงบอกว่าเนี่ย ถ้าพี่น้องตระกูลไลท์ที่บินเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนโฉมโลกนี่นะแต่ว่าตั้งแต่ เปิดสายการบินมาทั่วทั้งโลกนะโดยรวมเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่เคยจ่ายเงินให้ผู้ถือหุ้นเลยนะเน็ตนะเน็ต มีแต่จ่ายเงินออก
ค่ะ
คือ ฝูงบินเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ได้กำไรมาก็ซื้อฝูงบินซื้อฝูงบินไม่เคยมีเงินจ่าย
มันเป็นธุรกิจที่ต้องลงทุนสูงเนี่ยอาจารย์
อ่ามันกินกินทุนเพราะว่าเพราะมันเครื่องบินมันแพงมากลำมันเป็นหมื่นล้านเป็นหลายพันล้านใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเปิดมาห้าหกสิบปีเนี่ยยังเป็น net capital absorption คือดึงดึงเงินเข้าไม่จ่ายปันผลจ่ายก็มีนะแต่ว่าเน็ตกันแล้วเนี่ยคือจ่ายเงินไปมากกว่าเงินออกมา
ค่ะ คือต้องเก็บเงินเอาไว้ลงทุน
ก็เงินก็กลายเป็นเครื่องบินไงไม่ใช่เก็บไปลงทุนไม่มีเงินหรอกก็คือ
ค่ะ ก็เก็บไว้ซื้อเครื่องบินอ่ะ
เก็บเอ่อเก็บไปในแง่แง่ของเครื่องเครื่องบิน
อ่า สินทรัพย์ก็คือเครื่องบิน
อ่าคือมีแต่เครื่องบินเครื่องบินแต่ไม่มีเงิน
แต่มัน แต่มันก็มีเสื่อมนะคะอาจารย์เสื่อมค่า
ไม่ค่อยมีเงิน
ใช่
ก็ก็ที่บินอยู่นี่แสดงว่ายังบินได้ก็ไม่เสื่อมค่าแต่ว่ามันมีแต่เครื่องบิน
อ่าฮะ
ยิ่งขยายยิ่งขยายก็ไม่มีเงินนะเพราะมีเงินเท่าไหร่ก็ต้องซื้อเครื่องบินหมด
อืม
ใช่ไหมแล้วต้องกู้อีกอะไรอีกเพราะนั่นเป็นธุรกิจที่ลำบากมากแล้วก็ปัจจัยในการแข่งขันของมันอย่างที่ผมว่าเนี่ยมันเป็นเครื่องบิน
ค่ะ
เครื่องบินก็คือเครื่องบินถ้าเครื่องบินใหม่กับเครื่องบินเก่าคนก็อยากขึ้นเครื่องบินใหม่ใช่ไหมมันก็เป็นลักษณะเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเราเป็นสายการบินนู้นสายการบินนี่เพราะดังนั้นคุณต้องเลือกเราไม่ใช่ คนคือเขาจะไปเครื่องบินบางทีเขาก็ดูเวลาดูนู่นดูนี่อันนี้เต็มอันนี้เต็มก็ไปอันนี้อันนี้ออกที่ดอนเมืองเราก็อยากไปดอนเมืองครับคือมันไม่มีจุดที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
competitive advantage ว่า
บริการไม่ได้เหรออาจารย์
มันคนไม่ต่างกันไม่ต่างกันมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้
บอกว่าบริการ
low cost ก็ไม่ต้องบริการด้วยซ้ำไป เพราะคนที่บินเขาบอกว่าเขาไม่อยากได้บริการเพราะได้บริการแล้วแพง
อยากได้ราคาต่ำ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนหลังๆนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสายการบินต้นทุนต่ำ อ่าจะจะจะถูกและคนนิยมมากกว่า
อือหือ
สายการบินที่เป็น full service
อืม
ใช่ไหมทีนี้โอเคก็เอาเป็นว่ายากมากนะเป็นธุรกิจที่ในระยะยาวไม่สามารถสร้าง
ค่ะ
competitive advantage ไม่สามารถจะบอกว่าเราเป็นสายการบินที่ดูแลคุณดีที่สุด บินเหมือนกับอะไรนะไหมอะไรนะนกนึก
นุ่มมาก
เออก็โฆษณาไปอย่างนั้นแต่เอาเข้าจริงๆเขาก็บอก
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ออกเวลาไหน
อ่าฮะ
ใช่ไหมเพราะนั้นก็เลยแข่งขันลำบากแต่ว่าช่วงนี้ที่มันดีขึ้นมาเพราะว่า supply มันไม่พอ demand มันค่อนข้างเยอะแล้วมาทันทีมันต้องใช้เวลา
ค่ะ คือ demand มันมันมันพุ่งขึ้น
มันมาเร็วมาก
พุ่งขึ้นแรงมากกว่า supply
พุ่งขึ้นแรงมาก ใช่ไหมเห็นคนจีนมากันทีโหเป็นสิบสิบล้านนี่มันมันไม่ไหว
ค่ะ
ใช่ไหมโอเคทีนี้มาประเด็นว่าหนึ่งเป็นธุรกิจ megatrend เป็นธุรกิจที่
เติบโตดีคนจีนเปิดประเทศอือฮึ
ยากลำบาก ทีนี้มาดูตัวของบริษัทเองนะ ตัวบริษัทเองเนี่ยผมคิดว่า จุดเด่นอันหนึ่งที่เขามีก็คือสนามบินตรงสมุยถูกไหมแล้วเขาเป็นเจ้าของ
ค่ะ ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นโมเดลที่แตกต่างจาก
แล้วเขา
ธุรกิจบริษัทอื่น
แต่ แต่มันแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ
มันก็ไม่ได้แตกต่างมากเพียงแต่ว่ามีธุรกิจสายการเออสนามบินที่ค่อนข้างดี
ค่ะ
และเนื่องจากเขาเป็นเจ้าของเขาก็มีโอกาสว่า schedule ให้ของเขาได้ลงมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าสมุยโตเขาก็ได้ได้ประโยชน์
อืม อือฮึ
แต่ตัวเขาเองเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะไม่ใหญ่มากแล้วก็ยังไม่ใช่การ low cost ผมก็ใจอย่างนั้นนะเขาจะเป็นแบบให้มีบริการ
อือฮึ low cost แบบพรีเมียม
อ่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะเสียเปรียบพวก low cost เพราะพวก low cost นี่เขาจะออกแบบให้เป็น low cost เครื่องบินแบบเดียวนู่นนี่แล้วก็อะไรต่างๆ
ค่ะ
efficiency จะมากกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เสียเปรียบตรงนี้แต่ได้เปรียบตรงที่มีสนามบิน โดยรวมแล้วผมก็คิดว่าก็ดีกว่าปกตินิดหน่อย
ค่ะ
ในในความรู้สึกผมนะดีกว่าสายการบินธรรมดา
ส่วนที่เป็นอีกธุรกิจหนึ่งคือทำอาหารส่งเครื่องบินสายอื่นๆค่ะ
อันนั้นอันนั้นน้อยมากอันนั้นน้อยมาก เข้าใจว่าอยู่แถวสมุยเนี่ยแหละที่อื่นก็ไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ว่าประเด็นตรงนี้ฮะว่าที่ผมเป็นห่วงนิดนึงก็คือว่า โดยปกติเนี่ย ธุรกิจที่เป็น cyclical นี่นะ
ค่ะ
ก็บอกว่า ส่วนใหญ่ที่ได้กำไรเนี่ยต้องซื้อตอนมันแย่ ขายตอนที่มันดี
อือฮึ
ตอนเนี้ย มันดี
อืม
เพราะฉะนั้น
มันดีเพราะว่าคือคนกำลังท่องเที่ยวกันเยอะ demand กำลังมา
อ่าแล้วก็แบบกำไรจะมาอะไรต่างๆแต่ว่าอันเนี้ยถ้ามันอยู่ไม่ทนหมายความว่าพอถึงจุดหนึ่งคนก็แห่กันมา
ค่ะ
แล้วตอนนั้นการบินเริ่มลด ตอนนั้นอาจจะมีปัญหา อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้น้ำมัน ราคามันลงลงหนัก
อือฮึ
อันนี้ก็เป็น windfall ละ ล็อตเดียว ใช่ไหมได้ล็อตเดียวปีหนึ่งแต่หลังจากนี้เนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้มันจะต่ำอีกก็ไม่มีประโยชน์ละเพราะว่าทุกคนก็ต่ำหมดใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็ลดราคาค่าตั๋ว
ค่ะ
มันก็ไอ้ที่กำไรไอ้ที่น้ำมันราคาลงมาคุณไม่ได้กำไรตลอดคุณได้กำไรเฉพาะที่มันมี lag time ว่า ขายตั๋วไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลย ตั้งราคาตั๋วเท่าเดิมแต่ว่าน้ำมันลงก็กำไร
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวัง พี อี ขนาดนี้ ยี่สิบห้า เท่าเนี่ย
ค่ะ
ซึ่ง ก็ก็ค่อนข้างสูงนะความรู้สึกผมว่าธุรกิจนี่มันธุรกิจที่ไม่มี competitive advantage เท่าไหร่เนี่ย
อ่าฮะ
นะแล้วก็ซื้อตอน ที่มันแบบว่าทุกอย่างกำลังดี
ค่ะ
ในขณะที่ธุรกิจเป็น cyclical
อืมอาจารย์กำลังมองว่าตอนนี้คือมันเป็นช่วงจุดที่อยู่บนภูเขา
อ่าคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่ไหมคะแต่อาจารย์บอกถ้าจะซื้อนี่คือให้มันไหลลงมา
อ่า แต่แต่นี่
ต่ำกว่าภูเขา
อันนี้คือมองจากประวัติศาสตร์นะ
มองประวัติศาสตร์นะคะ
อ่ามองจากประวัติศาสตร์ มองจาก
อ่า
nature ของอุตสาหกรรมซึ่ง
ค่ะ
อ่ามัน บอกว่าเฮ้ยยังหรอกไอการท่องเที่ยวยังไม่ลงอะไรต่างๆ น้ำมันยังไม่ขึ้นอะไร มันก็เถียงกันได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าเป็นหุ้นที่อาจารย์บอกเป็นเป็นธุรกิจที่ไม่มีผู้ชนะในอดีตที่ผ่านมาเป็นการบอกแบบนั้นเนื่องจากว่าการแข่งขันสูงมาก
อ่าหายากมาก ใช่ ใช่ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็มี Southwest
ค่ะ
Airlines ซึ่งเป็น low cost แต่ก่อนไม่มี low cost Southwest Airlines เขาเปลี่ยนโมเดลธุรกิจเป็น low cost
ค่ะ
เขาก็บูมเขาก็ดี
อืม
นอกจากบริษัทนี้แล้วบริษัทอื่นไม่เห็นมีใครดีนะ
อือหือ
ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาทั้งนั้นครับ
อืมค่ะ ถามคุณวิศิษฐ์นะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่อาจารย์ก็พูดถึงอีกธุรกิจหนึ่งก็คือสนามบินนะคะเท่าที่คุณวิศิษฐ์เข้าไปดูเนี่ย valuation สำหรับ
ครับ ครับผม ครับ
BA เนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับคือการทำ valuation ของ BA เนี่ยสามารถทำได้ สอง วิธีนะครับ
ค่ะ
อันแรกคือ หนึ่งเอ่อต้องดูธุรกิจสายการบินเขานะครับ
ค่ะ
ว่ามีกี่เท่าของ EBITDA นะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็น EBITDA multiple นะครับ
อืม
ปกติสายการบินเนี่ยนะครับที่เป็น region นะครับ อี วี per EBITDA อยู่ระหว่าง ห้าถึงเก้า เท่า นะครับ ห้าถึงเก้า
ค่ะ
เท่านะครับ ก็คือว่าหมายความว่าไงครับ ก็คือว่า ด้วยมูลค่ากิจการขนาดนี้นะครับใช้เวลากี่ปีในการคืนทุนด้วยกระแสเงินสด นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการ valuation ของธุรกิจ airline เนี่ยสามารถ valuation ทาง เป็นกี่เท่า EBITDA นะครับนั่นคือเฉพาะ
อือฮึ
valuation ของสายการบินนะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงคือเขามี asset อื่นอาทิเช่นนะครับ มีถือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในสมุย Airport Property Fund นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำรายได้สม่ำเสมอให้เขานะครับเป็น
อือฮึ
dividend สม่ำเสมอให้เขานะครับ อีกอันนึงก็คือเขาถือประมาณ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ใน บี ดี เอ็ม เอส นะครับคือหรือโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ
อือฮึ อืม
ซึ่งฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาการทำ valuation ของทาง ทางทาง BA เนี่ยต้องเอาทั้ง core earning นะครับบวกกับ non core นะครับ
ค่ะ
นะครับ core earning เนี่ยก็คือเรื่องของสายการบินเนี่ยก็อยู่ระหว่างห้าถึงเก้า เท่าของ EBITDA นะครับ
อือฮึ
นักลงทุนอาจจะใช้ตัวเลขกลางๆก็ได้ เจ็ด เท่า EBITDA นะครับนะครับแล้วก็บวกด้วยส่วนที่เขาถือนะครับส่วนที่เขาถือเนี่ยในเกาะสมุย Property Fund นะครับแล้วก็บวกด้วยส่วนที่เป็นถือใน บี ดี เอ็ม เอส นะครับแล้วนักลงทุนจะต้องลบด้วย หนี้ที่เขาถือนะครับ
อือฮึ
หนี้หนี้ที่เขามีรวมทั้งเรื่อง capital capitalized lease หมายถึงว่าคือค่าเช่า เครื่องบินต่างๆที่เข้ามา
อือฮึ
lease นะครับพวกค่าเช่าต่างๆที่เป็น lease ทั้งหลายเนี่ยนะครับจะต้องถูกลบออกไปจาก valuation ของเขานะครับเพื่อที่จะดูมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์การทำมูลค่าของ BA สามารถทำด้วยวิธีนี้วิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็สามารถดูจาก
ค่ะ
Price per book กับ อาร์ โอ อี นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าตัว BA เนี่ย ตัวสินทรัพย์เขาเนี่ยก็คือมีหุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับก็คือแล้วก็มีส่วนที่เป็น
สนามบิน
สนามบินนะครับรวมทั้งส่วนที่เป็นสินทรัพย์ที่ของเครื่องบินต่างๆเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้
ค่ะ
Price per book อยู่มาสัก หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ อาร์ โอ อี อยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับซึ่งตรงนี้หมายความว่าณปัจจุบันเนี่ยก็คืออาจจะเรียกว่าเป็น fair value ในแง่การวิเคราะห์แบบ Gordon Growth Model แบบนี้นะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านะครับว่าการว่านักลงทุนจะต้องอ่านเทรนด์นี้ออกนะครับจะต้องอ่านเรื่องราคาน้ำมันนะครับว่าบริษัทเนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ
manage ต้นทุนได้ขนาดไหนนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือต้องยอมรับว่า เอ่อ BA เนี่ย net margin ของเขาแกว่งระหว่าง สองถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ gross margin กำไรขั้นต้นเนี่ยแกว่งระหว่าง สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใน สาม สี่ ใน สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา
ถ้าเทียบกับทั้งกลุ่มนี่เขาทำได้ดีไหมคะ
อ่าคือเหมือนกันหมดนะครับ <laughs> คือเพราะว่าเนื่องจากว่า
เท่าๆกันหมดโดยเฉลี่ย
คือมันจะมีความผันผวนของ bottom line นะครับ
อ่าฮะ
ความผันผวน bottom line อันนี้ไม่ได้คืออันนี้คือทั้งโลกเลยนะครับสายการบินใครไปวิเคราะห์ของสายการบินของประเทศอื่นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับก็คือความผันผวนของ
อ่า
bottom line นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่บังเอิญ
อ่าฮะ
BA เนี่ยอาจจะมีการลงทุนในสมุย property fund นะครับมีลงทุนใน บี ดี เอ็ม เอส ซึ่งอาจจะ stabilize เข้าไปด้วยนะครับก็คือจะทำให้เขามั่นคงกว่าสายการบินอื่นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะถ้าจะพูดถึง Business Model ของเขามันชัดกว่าสายการบินอื่นๆไหมคะที่อยู่ในตลาดหุ้น
คือเขาเป็นเจ้าของสนามบินใช่ไหมครับที่เกาะสมุยนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้เกือบครึ่งหนึ่งของรายได้เขานะครับเขามีสินทรัพย์ที่
ใช่ค่ะ
stabilize นะครับในแง่ของ property fund นะครับในแง่ของการลงทุนของโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับก็คือมีความได้เปรียบนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสายการบินอื่นๆนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ มัน อ่าฮะค่ะแล้วสิ่งที่เขาได้เปรียบตรงนี้มันสร้างการเติบโตให้เขาในในอนาคตในอนาคตได้ไหมคะในมุมของที่คุณวิศิษฐ์มอง
ในการการเติบโตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ route ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับเข้าใจว่าบริษัทพยายามขยายไปที่อินโดไชน่านะครับขยายขยายไปนักท่องเที่ยวจีนนะครับ
อือฮึ
ตัว route อินโดไชน่าตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีโอกาสที่เติบโตได้อีกนะครับฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนจะต้องติดตามถึงตัวเลขที่ผมบอกนะครับเอ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอส เค นะครับกับอีกตัวเลขหนึ่งก็เรียกว่าเป็น revenue passenger kilometer ก็คือว่าดูว่าเขาสามารถที่จะทำรายได้จากลูกค้าต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งกิโลเมตรได้เท่าไหร่นะครับอันนี้สำคัญที่สุดครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะสำหรับนักลงทุนที่อยากจะลงทุนในธุรกิจสายการบินเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันก็เป็นเมกะเทรนด์หนึ่งเหมือนกันเพราะคนก็จะเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะควรจะต้องดูอะไรบ้างคะอาจารย์
อืมอืม คือจริงๆผมคิดว่าธุรกิจการบินเป็นธุรกิจที่ผันผวนขึ้นลงตลอดเวลาในประวัติศาสตร์เลยนะเพราะมันไปอิงกับน้ำมันซึ่ง
ค่ะ
น้ำมันนี่เป็นโภคภัณฑ์ที่มีความผันผวนสูงมากนะครับแล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยคือเอ่อมันมี limit ว่าถ้าถ้า industry โตเร็วคุณอาจจะไม่ได้ประโยชน์ถ้ามันมีคนมาบินมากกว่านะเพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าการลงทุนในสายการบินเนี่ย ต้องเป็น short term นะค่อนข้าง short term
อืม
คือจะไปบอกว่าซื้อตัวนี้แล้วเก็บไปห้าปีสิบปีเนี่ย ผมคิดว่าไม่ work นะเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงแล้วเราซื้อผิดจังหวะแล้วก็ถ้าดูจาก
อือฮึ ค่ะ
return in the long run เนี่ยเฉลี่ยแล้วมันจะต่ำอย่างแม้กระทั่งบริษัทนี้ซึ่งมี
ค่ะ
ธุรกิจที่มันมีความมั่นคงอยู่ สองสามอันเนี่ย อาร์ โอ อี ก็ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ นะสามปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เกิน หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นิดๆจะมาบางปีก็
ค่ะ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรเป็นประเด็นที่ทำให้ผมคิดว่า ธุรกิจสายการบินเนี่ยต้องเป็นธุรกิจที่เป็นคือจับจังหวะได้ถูกต้องนะจับจังหวะได้ถูกต้อง แล้วก็ อย่างอื่นนะผมไม่แน่ใจหรอกเพราะว่า ไม่เห็นมีใคร build reputation หรือว่าอะไรได้ที่จะหมายความว่าจับลูกค้าอยู่หมัดอะไรเงี้ยไม่มี
ค่ะ อืมเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นธุรกิจ megatrend นะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปแต่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้บริหารแต่ละสายการบินแต่อย่างที่ดรวิศิษฐ์บอกไปนะคะว่าเท่าที่ดูธุรกิจสายการบินทั่วโลกแล้วเนี่ยทุกคนต้องเผชิญเหมือนกันหมดนะคะโดยเฉพาะที่เป็นต้นทุนใหญ่ที่สุดก็คือต้นทุนราคาน้ำมันซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่มีปัจจัยใหญ่ควบคุมได้นะคะเนื่องจากว่าจะถูกควบคุมโดย โอเปก เท่านั้นเองนะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากทีเดียวนะคะสำหรับดรนิเวศแล้วก็ขอบคุณสำหรับดรวิศิษฐ์ด้วยนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราขอบพระคุณมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะคอร์สอบรมแบบเข้มข้นนะคะแบบ Exclusive จริงๆค่ะสำหรับวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะคะอย่าลืมพบกันค่ะสำหรับเจาะโมเดลหุ้นทำเงินใน Megatrend นะคะวันในวันนี้อาจารย์นิเวศก็กรุณานะคะที่จะไปพูดเรื่องของ Megatrend ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้เราฟังนะคะว่าใน Megatrend นั้นจะเกิดอะไรขึ้นและการที่เราได้รู้ Megatrend นั้นจะสามารถทำให้เราลงทุนได้ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ดรวิศิษฐ์นั้นก็จะไปสอนเป็นคอร์สอบรมแบบเข้มข้นให้นะคะว่าวิธีวิเคราะห์ในแต่ละธุรกิจนั้นต้องดูอะไรบ้างแน่นอนค่ะก็ต้องยกตัวอย่างสำหรับธุรกิจที่ชัดๆนะคะมีโมเดลธุรกิจที่ชัดๆมาประกอบกันด้วยนะคะวันนี้สำหรับ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่วันพุธหน้านะคะสวัสดีค่ะ